วันนี้ 18 กรกฎาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา ณ บริเวณวัดห้วยต้นตองหมู่ที่ 7 ตำบลแม่ทะลบอำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ทางอำเภอไชยปราการก็ได้มีกิจกรรมทำความดีด้วยหัวใจจิตอาสา โดยมีกิจกรรมปลูกป่าเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในมหามงคล 6 รอบ 72 พรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 นี้นะครับ ทางอำเภอไชยปราการได้จัดกิจกรรมขึ้น โดยมีหลายภาคส่วนหลายหน่วยงานเข้าร่วมกิจกรรม ทั้งทหารตำรวจพ่อค้าประชาชนนักเรียนนิสิตนักศึกษา และพี่น้อง ชาวบ้านห้วยต้นตองและอำเภอไชยปราการเกือบอีกหลายๆหน่วยงานนะครับ โดยในพิธีท่านนายอำเภอไชยปราการ นายปฏิกรเอี่ยมสะอาดก็ได้มาเป็นประธานในการ เปิดกรวยถวายความเคารพนะครับเปิดกรวยสักการะ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์แล้วก็มีการนำพา ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับได้กล่าวคำปฏิญาณตนทำความดีด้วยหัวใจแล้วก็ได้ ร่วมกันปลูกป่าณบริเวณ วัด ห้วยต้นตองรวมถึงการทำฝายชะลอน้ำ ซึ่ง ทางบ้านห้วยต้นตอง นี้ก็ถือว่าเป็น ป่ามีป่าไม้นะครับเป็นต้นน้ำที่สำคัญของ เขื่อนแม่ทะลบหลวงที่กักเก็บน้ำเพื่อการเกษตรและใช้อุปโภค ต่างๆนะครับ วันนี้ก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับได้บุญได้กุศลแล้วก็ได้ช่วยรักธรรมชาติรักป่ารักน้ำ
ต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
นะครับวันนี้นะฮะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับสำนักข่าวก็ได้ร่วม
และแนวทาง ในการบำบัด บำรุงมีพระราโชบายเอง
นำเสนอข่าวด้วยนะครับ
ให้สะอาดก่อน
ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม
จึงเกิดเป็นโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
จบข่าว
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2506 ครับ โดย นะครับ นะครับ เชิญทุกท่านนะครับทำกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้านะครับ พร้อมนะครับ เราทำความดีด้วยหัวใจ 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 เราทำความดีด้วย
นี้ก็จะไป
ตอนนี้มีสาวถามหาหัวหน้ากองอยู่ไหน ไม่ค่อยโชว์ตัวคนหล่อนะ
เอานอกไป
ตอนนี้ถ้าถาม พื้นที่ของโครงการนี้บ่อพวงเนี่ย บ้านนะครับมีที่ อย่างบ้านป่าหมอนะครับบ้านตองนะที่ บ่อพวงเราจะทำในพื้นที่ บนดอยแล้วก็พื้นที่ต้นน้ำนะครับ เป็นบ่อนะครับมีการกระจายน้ำสู่ชุมชนนะครับ เป็นน้ำไม่สูญเปล่านะครับน้ำ บ่อพวงเนี่ย กลายเป็นพี่น้องที่ทำสวนทำเกษตรนะครับ สามารถมีน้ำท่วมทั้งปีนะครับ บ้านทุ่งตองนี่คือไม่ได้ทำก่อนนะทำก่อน ปัญหานะครับเป็นบ้าน มีแนวคิดนะครับมีวิสาหะที่จะ แหล่งน้ำต้นน้ำนะครับ ให้พร้อมแล้วก็เพื่อผู้หลงบ้านละ คือตอนนี้ น้ำ มีนะครับแต่ว่าตอนนี้เราจะให้ มีทั้งปีมีและใช้ได้ทั้งปีนะครับ นะครับก็ ถ้าห้วยตองไม่มีน้ำการจะมีน้ำได้อย่างไรนะครับ
ว่าแต่หมวกเราอยู่ไหนไม่รู้
ก็จะปลูกต้นไม้ จริงๆเนี่ยเราตั้งไว้ 72 ต้น แต่วันนี้ถ้าได้ทราบว่า แม่ตะเคียนเป็นหลายเท่านะครับ เราก็ไปถึงตรงนี้นะ นะครับต้นไม้บังนะครับก็ เรียนเชิญทุกท่านนะครับผู้รัก
ข้าวโพดส่งแล้ว
กิจกรรมในวันนี้นะครับ จะ ภาพในวันนี้จะให้สื่อนะครับ สื่อฝังนะครับสื่อฝังภาษาชาวห้วยตอง ทุกคนนะครับจะได้รับทราบด้วยแล้วก็ ต้นตองเราทำอะไรบ้างนะครับ ต้นไม้ ไม่เจตนาที่จะ ไม่มีปัญหานะครับ ช่วงนี้ต้นไม้สูงเนี่ยจะดูแลง่ายนะครับ ถ้าปลูกแล้วเราก็ดูแลลำบากเลยครับ เดี๋ยวน้ำนะครับเดี๋ยวเนี่ยเรามา ไม้เติบโตนะครับอาจจะไม่ต้องรบกวน ชาวบ้าน ให้ครบทุกต้นแล้วกันนะครับก็ ภาพนี้นะครับ จอบมา จอบมา แล้วน้องเอาที่ไหนมาเนี่ยต้นเท่าไหร่ เหรอตรงมีอีกไหม
ขอเขาจอบหน่อยมีไหนล่าจอบมาเลยละ
สั่งให้หน่อย สั่ง10 ต้นเหรอ ที่ไหนพญาต้นพญาเสือโคร่งนั่นเอ้ยต้นเนี่ย ต้นลุงขึ้นเนี่ยเหรอ เอามา76 ต้นเลยใช่ไหม เยี่ยม
นะอันนี้เขี้ยวไปไหนเขี้ยวอย่างเงี้ย
เอาไปประจำปลูกกันคนละต้นเลยครับไปเลย
อันนี้เขี้ยวก็ไม่มีเนี่ย ไม่มี หายไปแล้ว ฟัน
เอาไปปลูกยางเนี่ยเอาใครปลูกยางเอาไปปลูกเลยเนี่ยเอาท่านพัฒนาการอำเภอปลูก มาแล้วมาปลูกกับท่านพัฒนาการอำเภอนี่เรามา
มาเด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 เร็ว
เอาน้องเก็บหน้าคนงามหน่อย
เออ
โอ้โจเรนเจอร์ก็มาเยี่ยม เอา หมด เอาตัวหน่อยต้นนู่น
ลูกยิ้มหน่อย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  กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
ก็ทั้งทำฝายและปลูกต้นไม้นะครับ
นะ มันดับรถแล้วมันจะปิดนะครับ
ดมยาก่อน
โอ้ย ยาดมก็ไม่ได้เอามาเลยนะ เอาละ
มันแล้วแพมเอาเนี่ย เอาสากเนี่ยมาถูนั่ง
มาแล้วก็มาด้วยกันใช่ไหม